เห็นเพจสมาคมพระเก๊บอกว่าเบอร์ใหญ่บนห้างติดโควิดมีครับเป็นมะเร็งก็มีครับแต่ว่า เขาไม่ออกข่าวอ่ะเขาไม่ออกข่าวเป็นมะเร็งคนนี้เป็นมะเร็งเขาไม่ออกข่าวใกล้ตายแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพันทิปเนี่ยใกล้ปิดตัว รอดูนะครับรอดูนะครับรอดูว่าสิ่งที่ทีมงานพระหลุดจำนำหรือสถาบันพระเล็กบอกมาเมื่อ4 ปี 5 ปีแล้วเนี่ยผมบอกเสมอว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงจนมีนายสัตวแพทย์คนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นผมเปิดเพจเปิดกลุ่มมาสมัยก่อนมี 2,000 คน เขาบอกผมว่ารู้ป่ะ เขาบอกว่าถ้ามึงอยู่เกิน2 ปีกูจะมากราบตีนมึงเลยกูจะมากราบตีนมึงเลยพระหลุด ถ้าเพจมึงหรือกลุ่มมึงอยู่ได้เกิน2 ปี เนี่ยทุกวันนี้มันอยู่มา5 ปีแล้ว จากสมาชิก 1,800 2,000 ตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้สมาชิก 16,000 เพจผมมีคนติดตามอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ ผมก็อยากเจอจังไอ้ นายสัตวแพทย์คนนั้นที่อยู่ขอนแก่นนะถ้ายังฟังผมอยู่ยังติดตามผมอยู่นะไม่ต้องมากราบตีนผมหรอก นะครับไปกราบย่าโมนะครับกราบย่าโมแล้วก็บอกว่าผมจะไม่ปากหมาอีกแล้วผมจะไม่ดูถูกคนอีกแล้วผมมีความรู้แต่ผมดันใช้ความรู้ในการดูถูกคนนะครับแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะสัก 20,000 ไป นะแล้วก็ผมจะอโหสิกรรมให้ แต่ถ้าตราบใดคุณยังคิดอยู่ว่าผมยัง อยู่ไม่ได้ภายใน2 ปี คุณก็จะติดหนี้กรรมผมไปอย่างนั้นแหละเพราะผมทำบุญเยอะ นะครับผมได้มาผมทำบุญ คนที่เช่าพระผมหรือคนที่ตรวจผ่านแล้วเขาปล่อยได้ราคาเขาก็ทำบุญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทีมงานสถาบันพันเอกทำทีมงานพระราชทำก็ถือว่าได้บุญเพราะฉะนั้นคุณก็ แล้วแต่คุณคิดเอานะครับเหมือน2401อ่ะถ้ายังกลับตัวไม่ได้ชีวิตคุณก็ตกต่ำอย่างนั้นคุณก็คิดเอาว่า4 ปีที่ผ่านมาที่ไฟกันอยู่เนี่ยคุณได้อะไรมั่งผมได้อะไรมั่งคุณทำอะไรให้สังคมผมทำอะไรให้สังคมมั่งชีวิตคุณเป็นยังไงชีวิตผมยังไงง่ายๆเราไม่ต้องไปบอกคนอื่นหรอกว่ากูเป็นอย่างนี้คนอื่นที่เขาติดตาม คนอื่นที่เขาศึกษาคนอื่นที่เขาดูหน้าพระคนอื่นที่เขาดูเพจเฮ้ยมึงมีกลุ่มไหมเฮ้ยมึงมีเพจไหมเพจมึง มีอะไรมั่งข้อมูลอะไรมั่งที่ให้คนศึกษาไม่เพจมึงมีคนติดตามกี่คนวะของผมนี่เพื่อนเต็มตลอดแต่ผมก็พยายามคัดออก ให้ไม่เต็ม 5,000 เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใครจะ add เพื่อนอ่ะผมได้คัดเพื่อนได้ว่าเอาคนนี้ควร add คนนี้ไม่ add แล้วคนไหนควรจะออกอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ให้เต็มเพราะถ้าเต็ม 5,000 นี่มันเต็มตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับในกลุ่มก็ตอนนี้จะขึ้น 16,000 ในเพจก็จะขึ้น 10,000 นะครับที่ว่ามีคืน9หลัก9หลักนี่ตอนนี้ เขาคืนมาแล้วเดี๋ยวนะแต่ผมต้องถามพี่เขาอีกทีหนึ่งต้องถามพี่เขาดิ8หลักนี่ไม่อยู่แล้วแต่9หลักนี่มันหลายคนนะคือไม่ใช่หรอกคือพระองค์เนี้ยมันหลายคนหนังกันเนี่ยหนังกันเสร็จปั๊บเวลาเขาคืนน่ะคุณก็ต้องคืนตามจำนวนหนัง แต่บางคนมันไปใช้หมดแล้วเขาก็รอก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากให้ผมบอกว่าใครผมต้องให้เจ้าตัวเขายินยอมก่อนแล้วเขาออกมาทีเดียวเลยนะครับของพวกนี้ไม่ยากแต่ส่วนใหญ่คนพวกนี้เป็นอะไรรู้ป่ะ ผมก็แปลกนะ เพราะว่าทำไม เฮียไม่ไปโวยวายไม่ไปนู่นอ่ะบอกคืออะไรวะ แม่งกูจบด็อกเตอร์2 ใบ 3 ใบเงี้ยจบต่างประเทศเนี่ยกูไปโดนเซียนพระหลอกอ่ะบางคนแม่งจบม.6 บางคนแม่งปั่นสามล้อกูประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะกูมีนู่นนี่นั่นพันล้านอ่ะบางคน200-400 ล้าน กูมาโดนไอ้พวกนี้หลอกอ่ะเฮ้ยกูช่างแม่งเศษเงินคือหน้ากูสำคัญกว่านะ เนี่ยหลักจิตวิทยาไอ้พวกนี้มันเลยอยู่ได้ ถูกไหม ก็เหมือนไอ้พวกไปข่มขืนผู้หญิงอ่ะ คุณไปข่มขืนพวกคนดังๆอ่ะแล้วคุณเป็นแบบกะโหลกกะลาปาจิงโกะคุณคิดว่าคุณไปข่มขืนคนดังๆคนรวยๆระดับประเทศเขาจะไปแจ้งความไหม เขาไม่ไปแจ้งความหรอก อันนี้มันหลักการเดียวกันเพราะอะไรแจ้งความไปจับคุณก็ไม่มีประโยชน์เพราะคุณแม่งแบบไม่มีอะไรอ่ะแล้วเขาคนระดับไหนอ่ะไอเนี้ย ผมเลยบอกว่า ผมเคยพูดกับเฮียคนหนึ่ง แกรวยเลยล่ะ ผมบอกเฮีย ถ้างั้นเฮียก็เหมือนระดับนางงามจักรวาลโดน ขอทานข่มขืนนี่หว่าเขาบอกเออนั่นแหละ แล้วมึงจะให้กูไปเอาเรื่องขอทานไหมแล้วกูจะไปบอกสาธารณชนไหมว่า เฮ้ยไอ้ขอทานคนนี้ข่มขืนกูไอ้ขอทานคนนี้แหละข่มขืนกูจับมันเข้าคุกดิแล้วกูระดับนางงามจักรวาลอ่ะคือมึงคิดว่าใครเสียมากกว่ากัน ไอ้นี่คือมิติให้เราคิดไอ้พวกที่มันขายผ้าปลอมให้คนรวยมันก็คิดอย่างนี้แหละเข้าใจไหมเหมือนคุณเป็นนางงามจักรวาล คุณไปโดนขอทานข่มขืนคุณจะไปแจ้งความไหมผมถามจริงแจ้งความมาคุณคิดว่าใครเสียมากกว่าใคร โอ้โหนี่ระดับแม่งสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดีลงานที่ต่างประเทศอีกเป็นร้อยล้าน เอ้าไอ้เหี้ยมึงโดนไอ้พวกนี้หลอกขายผ้าแม่งมึงระดับบริหารเป็น500 ล้านพันล้าน มึงมาโดนไอ้พวกนี้หลอกแล้วกูจะไปทำธุรกิจกับมึงไหมกูจะไปลงทุนกับมึงไหมไอ้เรื่องแค่นี้มึงยังโดนหลอก เอาถูกไหมไอ้เรื่องแค่นี้มึงยังโดนหลอกแล้วมึงจะบอกให้กูไปลงทุนกับมึง100 ล้าน200 ล้านไอ้เหี้ยเป็นกูกูไม่ลงทุนนี่แหละเลยเป็นทางได้เปรียบของไอ้พวกนี้แต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ไปเช่ามันอีกเลยมันก็เย้ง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 โทรติดต่อเขาพี่ยังไหมองค์นี้เนี่ยเขาบอกอ๋อช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีกูไม่ว่างกูติดนู่นนี่นี่เขามาเช่าผมนี่แหละเขาก็เล่าให้ผมฟังนะ เรื่องจริงๆแต่กูไม่ร้องกูก็ไม่ต้องเช่ามันอีกก็แค่นั้นเองเขาบอกเขาไม่ต้องเช่ามันอีกซึ่งหลายคนเซียนใหญ่ๆก็รู้ว่าทำไมคนรวยๆหลายๆคนเขาไม่ไปเช่าพระมันเขานี่แหละประเด็นผมเลยบอกว่าทุกวันนี้ พวกคุณ ขาดตรงไหนผมอยากเติมเต็มตรงนั้นพวกคุณขาดในสิ่งความมั่นใจของพวกคุณแต่จริงๆพวกคุณทุกคนไม่ว่าจะใครก็ตามใน 70-80 คนหรือ90 คนที่ฟังไลฟ์สดผมเนี่ยผมถือว่าพวกคุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการอ่านดูพระหรือศึกษาพระผมว่าทุกคนมีความรู้หมดแต่พวกคุณยังมีการใช้อุปกรณ์แค่ 10x นะครับ ถ้าพวกคุณเปลี่ยนจาก 10x พวกคุณมาใช้ 1000x ผมว่าพวกคุณอาจจะมองเห็นภาพแล้วพวกคุณจะสะสมพระรู้เลยอ๋อ อ๋อ เชื่อผมดิหลายคนเนี่ยในทีมงานในกลุ่มในสมาชิกของผมที่เขาเปลี่ยนแปลงมาใช้พันเอ็กเนี่ยทุกคนเขาจะรู้หมดเลยเขาจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าอ๋อเนี่ยผมเห็นละผมมองภาพออกละแล้วบางอย่างที่เขาเก็บอันนี้คือมรดกอันนี้คือสิ่งที่เขาได้มาเขาก็เทียบกันโอ้ใช่พี่วรุษ นี่ผมมองเห็นละ ไอ้นี่ของพ่อผมเก็บมาตั้งแต่อุ้ยรุ่นตั้งแต่หนุ่มๆเลยไอ้นี่คือเช่ามาราคาแพง แต่พอสมมาตรวจ ไอ้ที่พ่อเขาเก็บมาเสือกผ่านไอ้ที่เช่ามาราคาแพงเสือกไม่ผ่านซึ่งผมไม่ได้รับรู้เขาเลยว่าไอ้องค์ไหนมันเป็นองค์ที่เขาเก็บองค์ไหนองค์ที่เช่าเข้าใจไหมเราตรวจทางกายภาพเราตรวจตามลักษณะของการเทียบเคียงและสมบูรณ์ที่เราเรียนรู้มาที่เราศึกษามานะครับ ก็มีผมว่าไอ้คนจีนคนตอนนี้ไอ้คนจีนคนนี้มันไปอยู่ที่ไอ้ไต้หวันมันไปคุมสถาบันในไต้หวัน มีสองคนเนี่ยแหละแล้วก็ไม่มีใครอีกแล้วตอนเนี้ย เราก็เลยว่าอย่างน้อยมีคนไทยคนหนึ่งเว้ยที่สามารถจะตรวจตรงนี้ได้แต่ผมยังไม่ไปคิตตี้คือไอ้นั่นมันระดับสูงเลยไอ้นั่นเขาระดับมันต้องมีภาพถ่ายภาพพิมพ์เครื่องสังคโลกอ่านสีอ่านไม้อ่านงาอ่านโอ้ยไม้มันเยอะไอ้นั่นคือเยอะไป เอาเฉพาะเบญจ กับหล่อโบราณพอละชีวิตผมนะครับให้ได้แค่นี้พอแล้วก็ไหลๆไปเรื่อยแหละเหรียญอะไรดูได้มีข้อมูลผมก็เก็บข้อมูลมาผมก็เก็บสะสมศึกษาคนเราคิดจะสะสมแล้วคิดจะอะไรแล้ว ใช้หู น้อยๆหน่อยใช้ตาเยอะๆสมองเยอะๆใช้เวลากับสิ่งที่เราเรียกว่า activity หรือสิ่งสะสมหน่อย เช่นเราทำงาน8ชั่วโมง นะ8ชั่วโมงพักผ่อนสัก10ชั่วโมงไป18เหลือ6ชั่วโมงใช้เวลานู่นนี่นั่นนัก4ชั่วโมงเหลือ2ชั่วโมง ศึกษา activity หรือสิ่งที่เราอยากเรียนรู้คนชอบเล่นกอล์ฟก็ศึกษากอล์ฟคนชอบ ปลูกไม้ประดับก็ศึกษา2ชั่วโมง Google ไม้ประดับคนชอบศึกษาพระก็ใช้2ชั่วโมงเนี่ยศึกษา Google ว่าสิ่งที่เราอยากเรียนรู้คืออะไรบ้างหนังสือผมเนี่ยผมจะตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นเกือบพันละมั้งที่เก็บรวมตอนนั้นน้ำท่วมอ่ะเกือบพันละแต่มันเป็นหนังสือตั้งแต่ปี15 16 17อ่ะไม่เกิน30นะผมจะเกิน30 35นี่จะน้อยน้อยมากนะครับเพราะว่าพระมันเพี้ยนแล้วปี26ก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เพราะเราเป็นคนติดตามหนังสือเราเก็บหนังสือเราดูพระในหนังสือดูหน้าพระในหนังสือเรารู้นะครับอันไหนมันเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนหรือน่าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เราไม่ใช่นั่งนึกเอานั่งฟังคนอื่นไม่ใช่ เอกสารเรามีนะครับเอกสารเรามีข้อมูลคนบอกเล่ามี นะครับการลงพื้นที่มี พอลงพื้นที่เสร็จเอามาตรวจวิทยาศาสตร์เรามีนะครับเราถึงจะสรุปผลไม่ใช่มานั่งเทียนแล้วบอกกูเก่งกูไม่ใช่แต่ผมข้อมูลมีแต่บางอย่างก็เปิดเผยได้บางอย่างก็เปิดเผยไม่ได้ มันก็ติดอยู่ที่ อย่างเช่นวัดระฆังเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่มันพูดไม่ได้แต่ข้อมูลมันแน่นมากเลยวัดระฆังเจดีย์วัดระฆังเนี่ยผมบอกเลยแน่นเปี้ยมองภาพได้เลยแหละว่างั้นเถอะแต่อยู่ที่เจ้าว่าเขาจะบอกหรือไม่บอกแค่นั้นเพราะว่าเวลาอย่างเงี้ยไม่มีคนถามไม่มีคนอยากถามอะไรผมอะผมว่าไม่บล็อกใครไม่อะไรใครนะใครจะเข้ามาป่วนเข้ามาอะไรเข้ามาถามเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียส เพราะผมถือว่าถ้าถามในสิ่งที่คนอื่นอยากรู้เนี่ย คนอื่นได้ประโยชน์ผมตอบได้ผมตอบไม่ได้ผมบอกเดี๋ยวผมค่อยมาตอบวันหลังนะอาจารย์เปิดรับตรวจเนื้อพระอ๋อถ้าเดือนใหม่เดือน6อะครับเดือน6เลย พอช่วงนี้เดี๋ยวผม มีลังใหญ่ๆเหลืออีก3ลัง แล้วก็ที่เหลือนี่โอ้เยอะเยอะ เยอะครับเยอะ เงินก็อยากได้แต่เวลาเงินได้มันแบ่งกัน3แต่เวลาโดนด่าผมรับคนเดียวเพราะฉะนั้นผมก็พยายามกระจายของเก่าให้หมดก่อน นะครับอยากรับตรวจครับอยากรับตรวจทุกท่านเลยอ่ะบางไอ้เจ้าล่าสุดเนี่ยบอก200ผมบอกเอาไว้ก่อนตังก็อยากได้นะ200 60,000นะ ถูกไหมขอคำแนะนำเบื้องต้นในการเลือกเช่าพระตามสนามหรือพระบ้านให้ได้เก่าจริง พี่ชาติต้องระบุครับว่า พระที่เราอยากเช่าเป็นพระแนวไหน ถ้าเป็นพระสมเด็จนะพระสมเด็จเอาง่ายๆนะครับพระสมเด็จเลยดูขอบก่อนขอบต้องปิต้องแยกต้องแตก สมเด็จนะครับเนื้อดินถ้าไล่ไปตามอายุนะก็ต้องนางพญา นางพญาเนี่ยข้างต้องตัด ต่อห่างๆแล้วไม่คมนางพญานะ ต้องดูข้างเหมือนกันเหมือนกันสมเด็จดูข้างนางพญาดูข้างพอนางพญาเสร็จเลื่อนมาที่ซุ้มกอถ้าเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอนี่ดูเบ้าดูซอกแขนดูบล็อกให้มันลึกดูบล็อกให้ลึกแล้วเวลาส่อง 10x เนี่ยซุ้มกอนี่ดูข้างยากมากซุ้มกอนี่ให้ดูตามซอกนะครับดูตามซอกตามซอกตามจุดลึกๆอะซอกรักแร้ซอกคอซอกพื้นซอกไออยู่ในร่องขาให้มีคราบให้มีอะไรฝังดำๆหน่อยนึงอันนั้นสวยขยับมาอีกหน่อยนึงพอซุ้มกอเสร็จอะไรผงสุพรรณผงสุพรรณดูข้างเหมือนนางพญานะครับแล้วผงสุพรรณข้างหลังเน้นให้มีรอยแอ่งรอยกดรอยนิ้ว สุดท้ายพระรอดพระรอดถ้าจะเอา 1,300 ปีจริงๆเน้นเนื้อสีดำสีเทา นะครับเนื้อดำปีๆเลย นะครับ แล้วอย่าไปเน้นเนื้ออย่าไปเน้นพิมพ์สากลนะให้ถ้าเห็นเนื้อดำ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 ข้างหลังมีรอยนิ้วมือชัดไอ รอยนิ้วมือนี่อย่าเป็นเส้นนะต้องเป็นตะปุ่มตะ คือเช่นเป็นเส้นเนี่ยมันต้องเป็นจุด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 ตามเส้นนะอันนั้นเขาเรียกรอยนิ้วมือกลับ ไม่ยากดูตามนี้นะเอาผมบอกเอานี้ก่อนนะครับแล้วก็พระที่ดูแล้วเนื้อใหม่ๆแต่ตรวจผ่านมีไหมครับมีครับมีครับ คือคำว่าดูใหม่ๆคือดูใหม่ๆจากการถ่ายรูปนะครับบางคนให้สีให้แสงมีครับ แต่เวลามาขยายนี่ มันเก่าอ่ะแต่ถ้าเป็นเนื้อดินนี่เนื้อใหม่ๆมาขยายหมดสิทธิ์ แต่ถ้าเนื้อผงก็มีนะครับการจำแนกเนื้อพระสมเด็จ แนวทางที่พระหลุดจำนำแนกจำแนก การจำแนกเนื้อพระสมเด็จนะครับเนื้อพระสมเด็จในทีมงานของพระหลุดจำนำเนี่ยเขาก็เรียนรู้มาทางด้านกายภาพ เขาก็จะจำแนกทางการกายภาพที่เราพบหนึ่งถ้าเป็นเนื้อพระสมเด็จยุคต้นเนื้อพระสมเด็จยุคต้นจะมีเปลือกหอยเยอะน้ำมันคือตัวเชื่อมน้อยมากหรือแทบไม่มีตกค้างนะครับ แล้วก็จำนวนสารมีจำนวนมากนะครับเพราะเป็นพระยุคแรกที่ความต้องการน้อย แล้วยุคแรกนี่จะมีการพิมพ์เพิ่มจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหรอก จะ สวยมั่งไม่สวยมั่งจะเพี้ยนมั่ง ฐานหมอนใหญ่มั่งอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ซุ้มใหญ่มั่งอะไรเงี้ยนั่นคือยุคแรก พอมายุคกลางพอยุคกลางเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะเริ่มมีการปรับปรุงพิมพ์ปรับปรุงพิมพ์ก็คือหมายว่าจะเล็กลง ฐานเล็ก ซุ้มเล็ก มวลสารน้อยลงหน่อยนึงแล้วก็จะมีการ เขาเรียกอะไร มีการใช้ลักใช้อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในยุคกลาง มีการลงรักมั่งอะไรมั่งเพื่อที่รักษาเพราะว่ายุคแรกไม่มีการใช้รักเลยมันก็เปื่อยผุย่อยสลายเขาเห็นว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ดีแล้วมาเปลี่ยนมาหลังๆมาเอายางไม้มั่งเอารักไทยมั่งอะไรเงี้ยยังไม่มีรักจีนนะพอมายุคที่สามนี่ความต้องการเยอะมากเขาก็จะเริ่มใช้ปูนมาขอยน้อยใช้หินปูนเข้ามาผสม ใช้ น้ำมันตังอิ๋วเพราะมันหาง่ายไง น้ำมันตังอิ๋วมันหาง่ายพอมาเริ่มมีการใช้น้ำมันตังอิ๋วแล้วก็รักเนี่ยสมัยร.4 ปลายๆนะเขาจะเริ่มใช้รักจีนนะครับเพราะว่าต้องให้มันดูดีขึ้นอ่ะ สมัยก่อนรักไทยมันบางมันจางนะครับร่อนง่ายแต่รักจีนเขาจะเหนียว นะครับเขาเลยอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มวลสารน้อยมาก แต่พิมพ์ทรงจะสวยขึ้นมา มีขอบกระจกมีนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะเป็นยุคเป็นยุค แต่ไม่ใช่เป็นหลวงนะ สำหรับผมหลวงไม่มี นะครับข้อมูลนะผมหาหมดแล้ว แต่เราบอกได้พวกคุณต้องไปหาต่อว่าใช่ไหมอย่ามาเชื่อผมบอกตรงอย่าไปเชื่อ ผมไม่ใช่ลูกหลานหลวงวิจารณ์ นะครับผมเป็นแค่คนศึกษาพระและคนสะสมพระแต่สิ่งไหนก็ตามที่ผมสะสมเนี่ยผมต้องหาข้อมูลที่มันชัดเจน นะครับผมแย้งได้หมดแหละไม่งั้นผมว่าทุกวันที่จะมีใครกล้าแย้งสมาคมบ้างนอกจากทีมงานพระหลุดจำนำและสถาบันมันนี้มีไหมใครกล้าแย้งหนังสือเตรียมมาวายบ้างไม่มีครับแย้งเสร็จแล้วต้องมีเหตุผลไม่ใช่แย้งตะแบงตะแบงตะแบงแต่กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อเอาเหตุผลอยู่ไหนเอกสารอยู่ไหนหลักฐานอยู่ไหนไม่มีแต่ของผมมีหมด หลักฐานมีไปดูดิผมหามาจากไหนข้อมูลมีมาจากไหนนะสมเด็จที่บอกไปเหรียญหลวงวิจารณ์ที่มี เพชรพลอยอะไรผมหามาจากไหนข้อมูลต้องมีครับต้องข้อมูลต้องแน่นทำไม่แน่นเขาด่าทำไม่แน่นคุณอยู่ไม่ได้ถูกไหมถ้าคุณทำแน่นคนมองเห็นภาพคนก็คิดตามได้คนก็ไปหาข้อมูลแล้วมันเจอข้อมูลเดียวกันมันเจอข้อมูลที่ถูกต้องที่เราหานำเสนอความเชื่อเขาก็เชื่อเราแต่ไม่ใช่ว่าให้เขาเชื่อเพราะที่เราจะหลอกเพื่อที่จะปล่อยพระเขาไม่ใช่ให้เขาเชื่อเราว่าเราหาสิ่งที่ถูกต้องมานำเสนอเขานะครับแล้วคุณก็จะได้เก็บพระแบบสบายใจคุณก็เก็บของคุณเนี่ยไม่ต้องมาเช่าผมคุณก็ไปหาพระตามตลาดแบบเนี้ยเยอะแยะนะครับแต่ข้างหลังมันจะไม่ค่อยมีแลกเกอร์สมัยก่อน 2,500 มีไหม สมัยก่อนเขาไม่เรียกแลกเกอร์เขาเรียกยางไม้ยางไม้ครับที่พบบ่อยๆก็ยางไม้มะยมยางไม้ส่วนใหญ่เป็นยางไม้ครับเขาแลกเกอร์ก็คือยางไม้แหละจริงๆแล้วมันก็คือยางไม้สมัยก่อนนะแต่พอมารุ่นหลังเขาก็วิวัฒนาการคือสารเคมีมาผสมมันก็เป็นแลกเกอร์เป็นอะไรเงี้ย แต่ถ้า 2,500 นี่ผมเจอแต่ยางไม้นะแลกเกอร์นี่ แลกเกอร์มีครับ 2,400 กว่าๆเนี่ยเข้ามากรมศิลป์ใช้กับงานอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะแต่ของหลวงพ่อวัดปากน้ำอ่ะมาใช้อยู่นะแต่ว่า 2,000 เกินเลย 2,500 แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะขอบกระอะไรขอบกระดังจำเป็นไหมต้องมีในพระสมเด็จบางขุนพรหมขอบกระด้งเหรอขอบกระด้ง มันเหมือนผมบอกนะครับคือพระสมเด็จเวลาที่เราตัดหรือเราคว่ำอ่ะมันจะมีคว่ำหน้าคว่ำหลังเอาแป้งวางแล้วกดนะครับกลับเข้าพิมพ์แล้วกดแป้งเวลาเราดึงขึ้นอ่ะ เราจะรู้หรือว่าตอนนั้นอ่ะคือ แต่ก็ไม่ผิดนะเพราะบางรุ่นผมส่วนใหญ่ผมเจอขอบกระด้งนะแต่มันจะเป็นเฉพาะพิมพ์เส้นได้เป็นเฉพาะพิมพ์เส้นได้พิมพ์อื่นน้อยนะน้อยครับเอาที่ผมเจอนะแต่เรายังไม่ตีไปประเด็นที่ว่าแม่นหรือ 100% งั้นเพราะว่าเราเน้นเนื้อมากกว่าแต่สิ่งที่ผมเจอมาก็คือว่าถ้าเป็นขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเป็นเส้นได้มากกว่าบางรุ่นผมนะครับ แต่รุ่นพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรก็ปกติ นะครับก็ปกติ วัดปากน้ำมีเคลือบเริ่มใช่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 ครับใช่ครับผมจำข้อมูลไม่ผิดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่มันสืบได้มันหาข้อมูลได้นะครับใครมาหลอกเราไม่ได้ สีของหมึกที่ปั๊มเมื่อนานๆไปหมึกจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับในสมเด็จบางขุนพรหมจริงๆผมมีคลิปหนึ่งนะคุณสุภการนะครับผมมีคลิปหนึ่งนะคือคุณสุภการต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสมัยตอนเปิดกุบางขุนพรหมเนี่ยสมัยก่อนเราคิดว่าปั๊ม หมึกชาติปั๊มเขาจะเรียกกันว่าปั๊มชาติปั๊มชาติบางคนมองว่าอ๋อปั๊มชาติมันก็ออกเป็นสีแดงๆแต่มันจะมีแค่สองสีมีสีแดงกับสีน้ำเงินแต่ทีนี้คือไอ้สีม่วงเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรรู้ป่ะ มันจะเกิดจากการที่ สมมุติคุณได้พระขึ้นมาจากแอ่งอ่ะแล้วพระองค์เนี้ยโดนน้ำโดนอะไรแล้วมีความชื้นดูดความชื้นเนี่ยสมมุติเขามีลักษณะเป็นกรดนะเป็นกรดแล้วคุณเอา สีไป แต้มเช่นเราสีฟ้าไปแต้ม มันจะเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหมตามหลัก ง่ายๆสีต่างๆก็ตามสีที่มันอยู่ในหมึกพิมพ์หรืออะไรก็ตามถ้าคุณไปโดนลักษณะที่มันเป็นกลางเนี่ยสีมันจะไม่เปลี่ยนแต่คุณรู้ได้ไงว่าในกลุ่นั้นๆน่ะที่คุณไปฝังเนี่ยที่คุณมาแต้มมีลักษณะเป็นกลางหรือเบสถูกไหมแต่ทุกคนจะมองหมดเขาบอกไม่มันกรดน้ำมันนั้นลักษณะเป็นกรด ตรงบ่อที่เป็นกรดเพราะทุกคนเห็นเลยพอแต้ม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 วางทิ้งไว้จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีจางสีฟ้าจาง แล้วก็เป็นม่วงหน่อยๆจะเป็นม่วงหน่อยๆนะทีนี้ไอ้ที่สีฟ้าๆเนี่ยมันจะมีนายหลายๆคนเก็บหมด เพราะพิมพ์เขาสวยแล้วมีผุพังเหมือนที่ผมไว้ดูเขาจะเก็บหมด มันก็จะเหลือแต่ไอ้สีที่เป็นม่วงๆเป็นลายม่วงๆเพราะมันแฉะน้ำมาก มันก็จะเป็นกรดโดนน้ำเงินก็จะกลายเป็นม่วงมันก็จะมีลักษณะแบบว่ากลายเป็นม่วงๆอ่ะเสร็จไอ้คนเห็นปุ๊บโอ้แม่งตายางม่วงเว้ยล่อสีม่วงเลยเพราะไปทำหลังจากนั้นไงนะ ไปทำหลังจากนั้นอ๋อสีม่วงเลยสุดยอดเพราะสีฟ้าเก็บหมดแล้วสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นเก็บหมดแล้วแล้วมันก็มีคนนึงบอกผมว่าใช่ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินหลังๆสีน้ำเงินหมดน้ำหมึกไอ้นี่หมดเขาก็เอาน้ำหมึกสีม่วงมาหยอดผมบอกเอาแล้วแต่ความคิด นะครับ ไปหาข้อมูลนี่สมัยนั้นสีม่วงมีไหมสีม่วง เขาใช้กันไหมนะ เอาจริงหมึกสีม่วงอ่ะ ใช้เมื่อก่อนมีสีอะไรแดง น้ำเงิน เขาเรียกน้ำเงินชาติเอ้ยแดงชาติน้ำเงินชาติเขาเรียกชาติหมดแหละเขาเรียกแท่นปั๊มชาติแท่นปั๊มชาติ นะครับไออะไรก็ตามที่มันเป็น ข้อมูลหรืออะไรที่มันเป็น ประวัติศาสตร์มันหาได้ มันไม่ใช่หาไม่ได้ไม่ใช่จะแบบโอ้โหมานู่นนี่นั่นสีม่วงนี่จ๋าเลยเราสังเกตไหมผ้าที่ผมเอามาให้ดูที่มันเป็นตาสีฟ้าข้างหลังอ่ะ มันชัดมันคมไหมมันแบบ ละเอียดแบบมองแล้วชัดมันไม่มี มันจะเปื่อยจะเห็นเนี่ย เป็นวงอ่ะที่มามันชัดเจนแต่พอเวลาคนไปทำไปเล่นโอ้ยสีม่วงนี่สีม่วงสีม่วงต้องพิมพ์อย่างงี้เงี้ยก็ใช่ไงพอสีม่วงอ่ะมึงไปทำมาใหม่แล้วพิมพ์มึงก็ทำมาใหม่พอมึงมาเห็นแต่สีม่วงไอ้สีที่เขาเก็บอ่ะตอนแรกๆอ่ะเขาเก็บกันหมดแล้วได้มาไม่เยอะผ้ามันก็อยู่แค่นั้นแหละพระทองคำดูยังไงครับดูกล้อง1000X ถ้าทองคำคุณต้องส่อง 1000X บ่อยๆอ่ะพระทองคำนี่เอาง่ายๆนะคุณมีแหวนทองคำสร้อยทองคำอะไรก็ได้คุณมาขยาย 1000X แล้วคุณดูเกณฑ์ดูอะไรเขานะแค่นั้นแหละจบมันคุณยังไม่ต้องไปตรวจ EDA หรอกจบลักษณะการวิ่งของเนื้อที่ผสมของอะไรเนี่ยมันจะต่างกันนะครับลองขยายมาดูลองขยายมาดูอย่าฟังแล้วก็อย่ามโนอย่าอะไรคิดเองให้ลงมือทำการใช้ 1000X เนี่ยคือการให้ลงมือทำไม่ใช่ให้ฟังและนึกต้องลงมือทำ เอาเฮ้ยแหวนทองคำกูมีไหมมาส่อง ขยาย 1000X ให้เต็ม 1000X นะสร้อยทองทองคำมีไหมมีมีอะไรเป็นทองคำอีกเอามาสิมาส่องดิ เอามาส่องขยายแล้วเอาเนื้อผ้าที่ว่าทองคำเนี่ยมาขยายดิมันเหมือนไหมแล้วคิดว่ามันจะหนีกันไหมไม่หนีหรอกมันจะต่างกันแค่ว่าทองกี่เค หรือทองกี่เปอร์เซ็นต์เพราะแต่ละอย่างมันก็จะมีส่วนผสมเช่นทอง 92 96.5 หรือว่าทองเค 95 ไอ้95พวกเนี้ยมันไอ้ส่วนผสมที่มันหายไปเนี่ยมันก็จะ แสดงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทางโลหะเขาต่างกันไม่ยาก ไม่ยากแต่เคยทำไหมล่ะเคยส่องไหมล่ะนะครับเคยเอาแหวนทองเหลืองมาส่องไหม แหวนทองเหลืองเก่าๆเลยนะ มาส่องนะแล้วก็ส่องลงไปเนื้อพระหลวงพ่อเงินนี่ส่องมาดิทองเหลืองเก่าทองเหลืองใหม่มันต่างกันตรงไหนเคยไหมก็ไม่เคยมานั่งดูว่าไอ้หลุดมึงเอาอะไรมาโชว์กูนะโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิถูกไหม แค่นั้นประเด็นมันอยู่แค่นั้นเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ประเด็นทุกอย่างถ้าคุณมีกล้อง1000X คุณหามาส่องได้หมดหัวเข็มขัดแหวนเงิน เนี่ยคุณรู้แล้วเงินซื้อมาใหม่ส่องดิแล้วไปดูดิว่าพระอะไรที่มีเนื้อเงินหรือเป็นลักษณะของพระโบราณที่มันเก่า หรือเหรียญ50 ตังค์25 ตังค์สมัยโบราณส่องดิปีไหนปีไหนส่องดินะครับ เป็นองค์เป็นครูหมดนะครับอยู่ที่ว่าผมเลยบอกให้ต้องใช้เวลากับเขาต้องใช้เวลาเขาคลุกคลีกับเขาให้มากนะครับชอบอะไรก็ส่องเลยส่องได้หมดครับแก้ว พลาสติกอลูมิเนียมอะไรเนี่ยเราส่องจะรู้เกณฑ์รู้อะไรอ่ะเราจะรู้แล้วอ๋อไอ้นี่แม่งใหม่เว้ยไอ้นี่แม่งเก่าเว้ย จริง ลงมือปฏิบัติลงมือทำนะครับการใช้พันเอ็กคือการลงมือทำมันไม่ใช่การมานั่งฟังแล้วก็อ๋อแล้วไปดูภาพผมนะครับการไปดูภาพผมนี่บางทีก็ ถ้าเป็นเนื้อสมเด็จนี่คุณเพี้ยนเหมือนกันเพราะว่า หลักใหญ่ๆบางคนไม่ส่องเยอะ ก็ไปเหมือนกันไปเจอพวก เม็ดละเอียดละเอียดหน่อยแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นขาวแล้วไม่มีเม็ดปูนเนี่ยไปเหมือนกันเพราะไอ้พวกนั้นมิติไม่มี texture มิติไม่มีก็ไปหมดเหมือนกันขอบไม่แตกขอบไม่ลานเรียบร้อยนะครับมันจะส่อเจตนาเหมือนกันหมดนะครับเพราะถ้าปูนทำมาใหม่เรียบร้อยงั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ